ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เจอกันกับบรรยากาศบนท้องถนนอีกเช่นเคยครับ ตอนนี้ผมอยู่ บนถนนมาลัยแมนหมายเลขสามสองหนึ่งครับ ผมอยู่ในเขตของ อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีครับ จริงๆแล้ว ผมเดินทางมาจาก นครปฐมครับ โดยใช้ถนนหมายเลขสามสองหนึ่งครับ ผ่านอำเภอกำแพงแสนขับตรงมาเรื่อยๆครับ แล้วก็มาเลี้ยวขวาตรง แยกจระเข้ สามพัน ครับ เพื่อที่จะเข้ามาสู่ อำเภออู่ทองครับ หลังจากนี้พอถึง ตรงหอนาฬิกาครับ ผมก็จะ เลี้ยวขวาครับไปทาง ชัยนาทสุพรรณบุรีครับ ถ้าตรงไปมันก็จะไปด่านช้าง เลาขวัญครับ ถนนหมายเลขสามสามสามครับ ผมอ่านตามป้ายครับนี่ครับ ผมเลี้ยว ขวามาเลยครับ ตามถนน มาลัยแมนหมายเลขสามสองหนึ่งครับ ตอนนี้ผมยังอยู่ใน อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีครับ ตอนนี้ผมก็ยังอยู่ในเขตของอำเภออู่ทองครับ อยู่บนถนนหมายเลขสามสองหนึ่งครับ ที่จะมุ่งหน้าไปทางจังหวัด สุพรรณบุรีไปชัยนาทครับ บรรยากาศตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศของ เช้าครับของวัน อังคารที่แปดเดือน มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ เวลาประมาณ เก้านาฬิกาสามสิบหกนาทีครับ นี่ครับก็เป็นบรรยากาศถนนโล่งๆครับ นี่ครับป้ายสุพรรณบุรีหมายเลขสามสองหนึ่งครับ ตอนนี้ผมก็เข้าเขตอำเภอเมืองของจังหวัดสุพรรณบุรีเรียบร้อยครับ จุดหมายปลายทางผมก็จะมุ่งหน้าไปเพื่อที่จะไป สู่ถนนหมายเลขสามสี่ศูนย์ครับ ที่มาจากบางบัวทองครับ จริงๆแล้วมันไปได้หลายทางครับถ้าผมมาจากทางนครปฐมครับ ไปทาง อำเภอบางลี่ก็ได้ครับสองพี่น้องครับ มันก็จะไป ทะลุสามสี่ศูนย์ได้เหมือนกันครับ แถวแถวเมืองสุพรรณบุรีครับแต่วันนี้ผม เลือกใช้เส้นทางเส้นนี้ครับเพราะผมไม่เคยมาครับ <laughs> แต่ว่าถนนก็ โล่งดีครับ นี่ครับป้ายสุพรรณบุรี ยี่สิบเอ็ดชัยนาทหนึ่งหนึ่งหก อ่านไม่ทันครับ <laughs> ข้างหน้าเป็นสี่แยกครับ เขียนว่า ถ้าเลี้ยวขวาบางปะมาบ้านเก้าห้องตรงไปสุพรรณบุรีชัยนาทครับสามสองหนึ่ง ถ้าเลี้ยวขวาสามสามหนึ่งแปดครับ นี่ครับ ถ้าเลี้ยวขวาก็จะไป บางปะมาบ้านเก้าห้องครับตามป้ายครับ แต่ผมจะตรงไปครับ ตรงนี้เป็นแยกดอนแจงครับดูป้ายครับ มีสไปเดอร์แมนขายพวงมาลัยด้วยครับ <laughs> ถนนหมายเลขสามสองหนึ่งครับมุ่งหน้าสู่ สุพรรณบุรี มุ่งหน้าสู่จังหวัดชัยนาทครับขึ้นสู่ภาคเหนือได้ครับ ตอนนี้ ดูตามป้ายผมอยู่ในเขตของอำเภอเมืองสุพรรณบุรีครับ นี่ครับ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคตำบลสวนแตงครับตรงนี้เป็น โค้งครับ โค้งอันตรายครับ เป็นโค้งที่หักศอกครับ โค้งลึกมากครับก็ต้องใช้ความเร็ว ให้ถูกต้องครับ ตอนนี้ผมน่าจะอยู่ในเขต ตำบลสวนแตงครับ ตรงนี้เป็นแยก ที่เลี้ยวซ้ายไปดอนคาครับ เมื่อกี้ผ่านมาก่อนถึงสี่แยกเป็นวัดสวนแตงทาง วัดสวนแตงทาง ด้านซ้ายมือครับ สุพรรณบุรีสิบเจ็ด ดอนเจดีย์สามเก้าครับ กิโลครับ นี่ครับบรรยากาศถนนในเขตตำบลสวนแตงครับ ถนนก็โล่งดีครับในเขตตำบลสวนแตงแต่ว่า โค้งเยอะครับ <laughs> เมื่อกี้ก็ผ่านมาหลายโค้งครับก็เป็นโค้งที่แบบว่า โค้งแบบลึกๆทั้งนั้นครับ ตรงนี้ก็เป็นโค้งอีกนะครับ ข้างหน้ามันเป็นวัดครับฟ้ามือ ก็ไม่รู้วัดอะไรครับ ผมจะเลี้ยว เลี้ยวเลี้ยวซ้ายครับ ไปถนนสามเจ็ดห้าครับ ไปทางชัยนาทครับนี่ครับ คือถ้าตรงไปมันก็จะไป สุพรรณบุรีไปกรุงเทพครับ ทะลุหมายเลข สามสี่ศูนย์ได้เหมือนกันครับแต่ว่าผมจะ ไม่เข้าตัวเมืองสุพรรณบุรีครับ ผมจะมาเส้นนี้ครับ เลี่ยงเมืองครับ ถนนสามเจ็ดห้าครับ ดอนเจดีย์ยี่สิบห้ากิโลครับนี่ครับ จากแยกเมื่อกี้ถ้าจะเข้าไปสุพรรณบุรีก็ไม่น่าจะเกิน สิบกิโลครับ ถนนเส้นนี้ผมก็ไม่เคยขับครับ ก็เป็นครั้งแรกครับที่ผ่านมาครับ ส่วนมากก็จะขับ ตามถนนเส้นหลักสามสี่ศูนย์ครับ ก็ถือว่าสำรวจเส้นทางใหม่ๆครับบางคนก็อาจจะเคยมาจนชินแล้วครับแต่ผมก็ครั้งแรกครับ ก็รู้สึกตื่นเต้นครับ ตอนแรกนึกว่าตอนแรกนึกว่าดอกสโหน่ครับ อยู่กลางเกาะกลางถนน <laughs> อยู่ร่องกลางถนนครับ ก็ไม่รู้ดอกอะไรครับ ช่วงนี้เดือนมีนาคมครับเป็น เป็นต้นเดือนครับก็ กรมอุตุเขาประกาศแล้วครับว่าเป็นเมืองไทยเข้าสู่หน้าร้อนเรียบร้อยครับ พอเข้าสู่หน้าร้อนก็รู้สึกว่า บรรยากาศมันจะสดชื่นครับผมชอบครับเพราะว่า พอเข้าสู่หน้าร้อน อากาศมันก็จะ ชื้นๆครับเหมือนได้กลิ่นไอของฝนครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่หน้าฝนครับ แล้วก็ สัญลักษณ์หรือว่าเอกลักษณ์ของหน้าร้อนครับที่จะบ่งบอกเราได้ว่าเข้าสู่หน้าร้อนแล้วก็คือเสียงจักจั่นครับเสียงจักจั่นร้องครับ ที่สังเกตได้มาทุกปีครับ แล้วก็พอเข้าสู่หน้าร้อนครับ ใบไม้มันจะเริ่มผลิครับ เราจะไม่มีฤดูใบไม้ผลิเหมือน ประเทศหนาวครับแต่ของเราก็ เป็นใบไม้ผลิที่มัน ผลิใบอ่อนมาครับมันก็จะสดชื่นครับ สีของดอกไม้ครับ นี่ครับตรงนี้ก็มาเจอแยกครับ ถ้า เลี้ยวซ้ายไปก็จะไปดอนเจดีย์ ผมก็จะตรงขึ้นสะพานครับ ขึ้นสะพานที่จะไปชัยนาทครับ นี่ครับ ขับข้างล่างก็ได้ครับก็ข้างล่างก็จะเป็น ที่มองเห็นก็จะเป็น มีสัญญาณไฟจราจรเป็นไฟแดงครับเป็นสี่แยกไฟแดงครับ แต่ผมก็จะขึ้นสะพานครับ เพื่อที่จะ ไปทางชัยนาทครับ หนึ่งร้อยกิโล ก็เป็นถนนที่ เปล่าเปลี่ยวพอสมควรครับ
อีกหนึ่งกิโลเมตร
ขับ
ใช้ซ้ายเข้าสภสามพันสาม
ก็ขับไปเรื่อยๆครับตาม จี พี เอส ครับ เป็นถนนที่โล่งครับ ถนนสองเลนครับเป็นถนนคอนกรีตครับ
ใช้ซ้ายเข้าสภสามพันสาม
ผมจะตรงไปครับ
เจ็ดจุดห้า กิโลเมตร
นี่ครับบรรยากาศถนน ผมไม่รู้ว่าเป็นสามเจ็ดห้าใช่ครับเป็นสามเจ็ดห้าจริงๆครับ ถนนสามเจ็ดห้า ถ้าขับรถบึงบ้านโพ ผมก็จะขึ้นสะพานตรงไปครับ ตรงไปเรื่อยๆครับเพื่อที่จะไปออกสู่ถนน หมายเลขสามสี่ศูนย์ครับ ถนนสามเจ็ดห้าครับ น่าจะอยู่ในเขตจังหวัดสุพรรณบุรีครับ จุดหมายของผมก็คือ ไปออกสู่ ถนนสามสี่ศูนย์ครับ เพื่อที่จะไป สามชุกครับ วันนี้ก็ บรรยากาศก็ มีเมฆมากครับ ฝนน่าจะตกครับ แต่เมื่อวานมันก็ตกมาแล้วครับ น่าจะเป็นพายุเข้าครับ ตอนนี้ท้องฟ้าก็มืดครึ้มครับ เต็มไปด้วยท้องฟ้า เฮ้ย <laughs> เต็มไปด้วยเมฆครับ สีเทาๆครับ นี่ครับดอกคูณครับ ดอก ราชพฤกษ์นี่แหละครับ ก็ มีรถย้อนศรครับ ก็ต้องระวังครับ ขับตามต่างจังหวัดก็เพลินไม่ได้ครับ ที่ผมข้ามสะพานมาก็คือตรงนี้ สะพานแรกก็เลี้ยวซ้ายก็ไปดอนเจดีย์แล้วก็มาสะพานที่สองตรงนี้เป็นสะพานที่สามครับ ที่ผมจะต้อง ขึ้นครับ ผ่านสะพานที่สามมาแล้วครับ ถนนก็ยังโล่งอยู่ครับ ขนาดนกยังเดินอยู่ กลางถนนได้เลยครับ แต่ว่า ปั๊มน้ำมันไม่ค่อยมีครับแถวนี้ครับ เห็นนี่ก็ไม่น่าจะใช่ปตท คล้ายๆครับ คล้ายๆปตทครับ <laughs> ก็ยังเป็นถนนที่ยังโล่งครับทั้งข้างหน้าข้างหลังครับ สองฝั่งเลยครับ สองข้างทางก็จะเป็นทุ่งนาครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาครับ สะพานที่สามครับ ไปนครสวรรค์ครับ
อีกหนึ่งกิโลเมตร ชิดซ้ายเข้าสามสี่ศูนย์
เขียนว่า สามสี่ศูนย์ ขึ้นสะพานครับสามสี่ศูนย์ ถ้าชิดซ้ายก็จะเป็นที่กลับรถอะไรพวกนี้ครับ ผมก็จะขึ้นสะพานครับตามป้ายครับ เขียนว่าสามสี่ศูนย์ไปชัยนาทครับ ถ้าตรงไปก็
ชิดซ้ายเข้า สามสี่ศูนย์
กรุงเทพ สามห้าเจ็ดอ่างทองครับตรงไปครับ ผมก็จะ ชิดซ้ายตรงนี้ครับชัยนาทสามสี่ศูนย์ศรีประจันสามชุกครับ นี่ครับตรงนี้ครับ ก็โชคดีครับถนนโล่งครับ ก็เลยไม่ค่อยกดดันเท่าไหร่ครับ นี่ครับก็ เป็นนั้นว่ามา เชื่อมกับถนนสามสี่ศูนย์ มุ่งหน้าขึ้นสู่ภาคเหนือเรียบร้อยครับ
ตรงต่อไปอีก ยี่สิบสอง กิโลเมตร
นี่ครับ เรียบร้อยครับ สามสี่ศูนย์ถนนมุ่งหน้าสู่ชัยนาท ขึ้นสู่ภาคเหนือครับ เส้นนี้ครับไปเชียงใหม่ก็ได้ครับ ด้านหลังผมก็จะมาจากทาง น่าจะมาจากทางกรุงเทพครับ ทางสุพรรณบุรีครับทางบางบัวทองครับด้านหลังครับ บึงฉวากสี่สิบเก้ากิโลครับ ก็น่าจะเข้าเขตใกล้ๆแถวชัยนาทนะครับ วัดสับปะรดเทศ นี่ก็เป็นบรรยากาศของ ถนนหมายเลขสามสี่ศูนย์ครับมุ่งหน้าสู่ จังหวัดชัยนาทครับแต่ตอนนี้ผมอยู่ในเขตของจังหวัดสุพรรณบุรีครับ ที่จะไปอำเภอสามชุกไปศรีประจันครับ สีเหลืองๆตรง ร่องกลางถนนก็จะเป็นดอก วัดไก่เตี้ยไม่ใช่เป็นดอกกันประพฤกษ์ครับ <laughs> พูดรวมกัน วัดไก่เตี้ยอยู่ตรงนี้ครับศรีประจันสุพรรณบุรีครับ ข้างหน้าเป็นสะพาน สะพาน คลองตาลเซียนครับ นี่ครับคลองตาลเซียนแต่ผมมองแล้วก็มีแต่ ผักตบชวาครับ <laughs> ก็ตามสไตล์ของคลองไทยครับ นี่ครับเจอป้ายครับนครสวรรค์หนึ่งร้อยสามสิบชัยนาทแปดสิบเจ็ดกิโลครับ ไปเส้นนี้ได้เลยครับสามสี่ศูนย์ครับถนนก็โล่งดีครับ ดูป้ายแล้วจากแถวนี้ไปก็เข้าสู่อำเภอศรีประจันก็ประมาณ ห้ากิโลครับกระจับต้มแห้วต้มครับแห้วน่าจะเยอะครับแถวนี้ครับ สุพรรณบุรีครับ อำเภอศรีประจัน แต่ผมจะไปสามชุก <laughs> สามชุกครับ สดชื่นครับขับรถตามต่างจังหวัดครับเพราะว่าถนนมันไม่แออัดครับ แล้วก็บรรยากาศ ยิ่งเป็นบรรยากาศแบบนี้นะครับฟ้าครึมๆครับ ก็จะสดชื่นขึ้นมาเป็นพิเศษครับและยิ่งเมื่อเห็น ดอกไม้ครับโดยเฉพาะดอกคูณครับ ดอกคูณสีเหลืองสดใสครับ อยู่ตามสองข้างทางครับถึงแม้ <laughs> ถึงแม้ว่าจะ ยังออกดอกไม่เต็มที่ครับแต่ว่าก็สร้างความสดชื่นได้ครับ นี่ครับสองข้างทางก็จะประมาณนี้ครับ บนถนนหมายเลขสามสี่ สองข้างทางก็จะประมาณนี้ครับบนถนนหมายเลขสามสี่ศูนย์ จากกรุงเทพมุ่งหน้าสู่ ชัยนาทนครสวรรค์ครับ แต่ตอนนี้ผมอยู่ในเขต สุพรรณบุรีครับ ดูนาฬิกาแล้วผมขับรถมาจากแถวกำแพงแสนมาถึง เข้าเขตแถวนี้ครับอำเภอบางปะมาครับเฮ้ยไม่ใช่อำเภอศรีประจันครับ <laughs> ก็ ใช้เวลาประมาณ ชั่วโมงครับ ชั่วโมงเศษๆครับ ขับไปจอดไปครับ ก็ใช้ความเร็วตามกฎหมายกำหนดครับ นี่ครับ แดดเริ่ม เริ่มจะ สาดส่องทะลุเมฆสีเทาลงมาแล้วครับ แถวนี้ไม่รู้ เขาเรียกศรีประจัน เห็นป้ายศรีประจันน่าจะเข้าเขตศรีประจันครับ นี่ครับ บรรยากาศถนนหมายเลขสามสี่ศูนย์ครับ ผมว่าน่าจะเข้าเขตอำเภอศรีประจันแล้วครับ ติดลาบยโสลาบยโสมาถึงนี่เลยครับ ผมคนอำนาจก็ ไม่มีลาบอำนาจ บ่มีเลยพี่น้องลาบอำนาจมีแต่ลาบยโสกับลาบร้อยเอ็ด แสดงว่าคนอำนาจเทศลาบบ่แซ่บ <laughs> พูดเล่นครับเว้าเล่นครับ เจอ สามแยกครับสามชุกชัยนาทสามสี่ศูนย์ สามศูนย์สามแปด ดอนเจดีครับ ข้างหน้านี้เลยครับ ด้านซ้ายไปดอนเจดีครับ ผ่านสามแยกมาเรียบร้อยครับก็อยู่ยังอยู่ในเขตน่าจะเป็นเขตตัวอำเภอศรีประจันครับ ในเขตเมืองก็ขับช้าๆครับ ไม่เกินห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ สามสิบสี่สิบครับ เป็นเขตชุมชนครับ เพื่อความปลอดภัยของ ตัวเราเองแล้วก็ ชุมชนแล้วก็เพื่อนร่วมทางครับ เราขับรถเราเราก็ต้องเคารพกฎจราจรครับ ขับเร็วก็ถึงไวครับ ขับช้าอาจจะถึงช้าหน่อยแต่ว่าก็ปลอดภัยกว่าครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ การขับรถไม่เร็วเกินไปทำให้เราได้ดื่มด่ำแล้วก็ชื่นชมกับธรรมชาติสองข้างทางครับ เพราะไม่งั้นถ้าเราขับเร็วเราก็จะ สายตาเราก็จะต้องเพ่งไปข้างหน้าอย่างเดียวครับ ก็คือเผลอไม่ได้ครับ เพราะว่าความเร็วของรถมันจะทำให้ทัศนวิสัยของเราแคบลงครับในการมองเห็น นี่คือสาเหตุของผม ที่ต้องขับช้าๆครับ <laughs> เทศบาลตำบลศรีประจัน ยังอยู่บนถนนหมายเลขสามสี่ศูนย์เหมือนเดิมครับ อยู่ในเขตอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีครับ ตอนนี้ผมหันหน้าไปทาง จังหวัดชัยนาทครับ ชัยนาทครับ ไปทางบึงฉวากครับ ตอนนี้บึงฉวากเหลืออีกสี่สิบเอ็ดกิโลเมตรครับ ใครที่จะไปเที่ยวบึงฉวากก็มาได้ครับ <laughs> ข้างหน้าก็เป็น ชัยนาท เลี้ยวขวาก็ไป สามโก้ครับ สามโก้นี่มันอำเภอสามโก้ สามโคกนี่ปทุม สามโก้ สามโก้นี่อำเภอไอ้จังหวัดอะไร แยกนี้ครับ ตรงไปชัยนาทเลี้ยวซ้ายไปสามโก้อำเภอแสวงหา จังหวัด ที่แสวงหาสามโก้อ่างทองหรือเปล่าไม่แน่ใจ <laughs> น่าจะ ตกวิชาสังคมครับ <laughs> จังหวัดในประเทศไทยอำเภอในประเทศไทย จำไม่ได้เลยครับ อะไรอยู่ตรงไหนครับ เรียนมานานครับ แล้วก็จังหวัดอำเภอก็ เพิ่มขึ้นทุกปีครับ นี่ครับบรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับ ต้นไม้บางต้นก็จะไม่มีใบครับ ก็เป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งครับ แต่ว่า ตัดกับสีเหลืองๆของดอกคูณก็สวยงามไปอีกอย่างครับ สร้างบรรยากาศให้ท้องถนนครับ ตอนนี้ผมก็ เข้าเขตอำเภอสามชุกเรียบร้อยแล้วครับ ผ่านอำเภอศรีประจันมาก็เข้าเขตอำเภอสามชุกก็จะเป็นต้นสักครับ ตรงกลางถนนแล้วก็ริมถนนครับ ใบก็จะเหี่ยวๆแห้งๆครับก็น่าจะ ผลัดใบครับอีกหน่อยก็คงจะผลิใบขึ้นมาแทนครับ นี่ครับบรรยากาศในเขต อำเภอสามชุกครับ จังหวัดสุพรรณบุรีครับ ก็จะเป็นบรรยากาศของถนนสามสี่ศูนย์อีกเหมือนเดิมครับ นี่ครับความ สดชื่นสดใสของถนนครับ สภาพถนนก็ โล่งดีครับเป็นถนน สองเลนครับ มีเกาะกลางถนน ฝั่งละสองเลนครับ เป็นถนนคอนกรีตครับ ก็ราบเรียบพอสมควรครับ ตรงนี้เป็นสำนักงานที่ดินจังหวัดสุพรรณบุรี สามชุกครับ ฝั่งโน้นก็จะเป็นมหาวิทยาลัย อ่านไม่ทันครับ <laughs> นี่ครับข้ามสะพาน ผ่านสะพานมาแล้วครับ